สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาลองเล่นเกาะแดงนะครับให้ทุกคนดูว่าไอ้เกาะตัวละ 1.4M นะครับเกาะขั้นสูงสุดของเกมนี้เนี่ยในโหมด Operation นะครับเอาไปลงเล่นตอนนี้เนี่ยที่มันมีโหมดสูงสุดแค่ normal เนี่ยมันจะคุ้มทุนไหมนะครับผมซึ่งไอการลงเกาะแดงเนี่ยผมก็มีเอาลงไปเล่นบ้างแล้วนะครับเพราะว่ามันลกคลังนะทุกคน quest เนี่ยมันให้เกาะแดงมาเยอะนะอันดับแรกนะเนื่องจากมันเป็นเกาะที่ขั้นสูงที่สุดนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะเหมือนอารมณ์แบบว่าคุณใส่เกาะทองแล้วโดนกระสุนม่วงยิงอ่ะมันก็ตายได้นะครับแบบนั้นเลยทุกคนคือเกาะแดงเนี่ยโดนกระสุนทองก็ไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นนะครับซึ่งราคาเกาะเนี่ย 1M นะครับแล้วก็เราต้องซื้อซ่อมเกาะที่เป็นซ่อมเกาะแดงด้วยนะซึ่งตัวซ่อมเกาะแดงนะอยู่ที่ 900,000 นะครับก็นะครับเกาะ1.4 ล้านซ่อมเกาะอีก 900,000 นะซึ่งไอ้ซ่อมเกาะแดงเนี่ยมันมีชาร์จอยู่200นะครับมันก็จะใช้1ต่อ1เลยนะเกาะหายไป50ก็ใช้50เลยนะครับซึ่งรอบนี้ที่ผมลงเนี่ยเกาะแดงตัวนี้นะก็ผ่านการใช้งานมานิดหน่อยแล้วนะครับก็ยังถือว่าเป็นเกาะที่ถึกมากๆนะครับเกาะแดงใน Durability 94 นะแล้วก็ลงเกาะแดงทั้งทีนะครับเราก็ต้องลงปืน meta นะครับเอาไปให้ครบเรามาดูกันว่าเกาะที่แพงที่สุดลง normal เนี่ยจะคุ้มทุนหรือไม่นะครับผม แล้วก็ถ้าคุณอยากเติม Delta Force มาที่ Termcodgame ถูกกว่าเติมเองแน่นอน มีทั้งแบบ Steam และ Garena นะครับ ทั้ง 2 แบบที่เติมนะครับ ราคาถูกกว่าเติมเองสูงสุดถึงหลักร้อยเลยนะครับ ใส่โค้ด TGHAWKEZ ได้ส่วนลดไปอีกนะครับ ถูกปลอดภัยเติมไวจัดได้ที่ร้าน Termcodgame ครับผม เล่นฝั่ง printing ปะล่ะ เดี๋ยวคีย์การ์ดสะพานเอา เช็คฝั่งเราก็ได้ปะอยู่ตรงนี้โดนห่อแล้วแม่ง
เหมือนที่เราเคยใช่
เจ๊งทุกตี้อ่ะ เดี๋ยวผมไปส่องสะพานให้ ว่ามันคีย์การ์ดเปล่า สะพานยังยกอยู่เลย
Detecting.
สะพานตรงข้ามเราใช่ปะ
อุ้ยมี snipe ด้วย
มาเดี๋ยวผมสับสะพานให้
เออไม่มีเกิดว่ะแปลกดีว่ะ
ไม่ตรงนี้เป่านี้ใครเปิดอะเป่าเนี้ย
Check this out.
ตอนนั้นผมไม่ได้เปิด
ผมไม่ได้เปิดนะ
อ่า
มันน่าจะหนูอยู่แถวนี้นะโซโล่อะเปิดสะพานสคริปต์แม่งไปเลยไม่ต้องหาหรอกมั้งผมว่า
ได้
หาน่าจะเจ็บ เราอะเจ็บ อยู่ป้อมยามเปล่า
นอนเป็นยามเลยเหรอ
เดินด้วยกันไป
ลงนะเอาลงนะ
สแกนให้ก่อนนะ
No secrets under my arrow.
ครับ
นี่เอาบอทหมดเลย
บอท
บอทล้วน
ฝั่งเรามีแน่แต่ติ่มอยู่ มินิกันมันอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอวะ
Come this way.
เป็นเอฟเฟก
เหมือนแม่งเดินขึ้นมา
เดินไล่
ต์ไอ้ถ้าเอฟเฟกต์ไอ้กำแพงไอ้สะพานแตกอะมีบอทอย่างเงี้ย
แต่ไม่น่ามาไกลขนาดนี้นะ
ตึกนี้เลยตึกนี้เลยไปกัน
This way.
เดินตามมามั้ง
Changing map.
ไปเติร์ดไปเติร์ด
ลงนี่ได้นะ ลงผมได้ ระวังระวังตกน้ำลงดีลงดี เจ็บนิดนึง
ลงไงวะ
แบบคิดเลยกระโดดแบบ
เฮ้ยขวายิง
หายละ
โอ้โห
สมองหน่อยสมองหน่อยกลับอย่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ กลับไปก่อนกลับไปก่อนเลยกลับไปก่อนเลย ต้องไปล็อกคนหนึ่งอ่ะไปล็อกคนนึงมาผมอ่ะแล้วอยู่ของคนหนึ่ง
ผมไอ้นี่ฮะ
ไอ้ตาล็อกให้ตาล็อกตาล็อก
เก็บให้
ล็อกนะล็อกนะอย่าเพิ่งฮิวนะตา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มุม smoke ต่อ
เลเซอร์ขู่มันอยู่
smoke ต่อ smoke ต่อ
Many thanks.
5 วิ5 วิเฮ้ยขวาขวายิงไม่ได้ยิงไม่ได้
ตายตายตาย
smoke ก่อน smoke ก่อน
มีต้อง smoke ผมฮิวผมฮิว
แป๊บนึงนะผมดูแฟลช
smoke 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 smoke
อยู่นะ
Wait for my intel.
smoke smoke smoke
ฮิวเลยฮิวเลย
ตรงไปแล้วตรงไปแล้ว
โอ้โดนแฟดว่ะ
ตรงไปไหนวะ
Blinding them.
ตกแมปเหรอ นี่รีบขึ้นนะเดี๋ยวรีบขึ้นได้ปะ
แดงเหรอ
โอ้ยมุมเฮียอย่างแย่เลยอยู่
ตาล็อกตาล็อกกูซ่อมเกาะ
ไม่อยู่ขวาขวาข้างนอกขวานอกอะขวานอกเงี้ย
โอเคโอเค
Enemy there.
โอเค
ไม่เห็นเลย
ออกไงดีวะมันมุมมันแบบเล็กมากอะ
ค่อยๆค่อยเดี๋ยวรออีกรอบนึงรออีกรอบนึง
Come out.
เมื่อกี้สโมกไปมันไปไหนไม่รู้อ่ะ
Hostiles detected.
อ่ะลองสโมกอีกที
รออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <coughs> คุณภูมิเดี๋ยว
ขวาอะขวายิงได้
แป๊บนึงแป๊บ
ไอ้ขวานั่นแหละยิงผมมา
ไปได้ปะเนี่ยไปได้ปะเนี่ย
ไปได้ไปได้
นิ่งได้ปะเนี่ย โอเคครับก่อน ตาล็อก น่าจะสโมกอีกรอบมึงต้องบอกนะเว้ยเพราะว่ากูไม่ได้พร้อมวิ่งเฮ้ยโอ้โห
เกือบ
อุ้ยอุ้ยเหี้ย
มามามา
ต้องก่อนต้องก่อน มันต้องชุบไปตอนเนี้ย รีบรีบไป
ขึ้นบนกัน
ระวังบอดนะบน ทุบยังนะ
ชุบอยู่ชุบอยู่ เอามาแล้วเอาแล้วใต้สะพานเหรอ
เลย
Let me detect first.
เนี่ยฮะ
เจอไหม ผมไม่เห็นตัวที่สามอ่ะ
คุณที่คานมาก่อนนะผมไม่เชื่อม ผมกำลังวิ่งไปเก็บเสียงไว้เก็บเสียงไว้ ขวาดุกดิกเลยอะ
อยู่ข้างล่างขวาในพุ่มเลย
มี เนี่ยตัวท้ายอยู่นี่ตัวท้ายอยู่นี่ อยู่ขวาไกล
โอ้ยบอดยิงไอ้เหี้ย
ค่อยๆค่อย
อยู่ขวาใกล้ข้างล่างนี่เลยอะ
ใช่ใช่ตรงนั้นสองตัวแล้วก็ขวาขวาใกล้ จ่อไว้นี่อีกตัวหนึ่ง
รอสแกนแป๊บ
มันย่องอยู่มันย่องอยู่มันย่องอยู่ ก่อแตกก่อแตกยิงไม่ได้เหรอเข้าตึกแล้ว
Where are you?
ร่วงหนึ่ง ไม่รู้ตีเดียวกันป่ะนะ
อ๋อ
อยู่ตรงเนี้ยในพุ่มอีกที่หนึ่งอะ
น่าจะตี้เดียวกันไอตัว
เนี่ยมา
มีสแกน
ขวาไอตัวขวาที่วิ่งเข้าตึกไปอ่ะ
ผมโดนแฮกคอ
นี่ไงสี่ตัว ผมแฮกคอคืนไปละ
Detecting. Enemy located.
ผมเน็ตให้ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหโดนแฟดว่ะเหี้ยเอ้ย
โยนเนี่ยลูกนึง
โดนแมลง ผมต้องไปเล่นตรงขุมดูดีก่อน
โอ้ยเยี่ยม
มุมผมแม่งมันไม่น่าวิ่งมา
ตัวอะไรวะ
เฮ้ยผมโดนที่อะไรไม่รู้โดนช็อตวิ่ง
เอ้ยไอ้เชี่ยเลยกูวิ่งกลับมาไอ้สัตว์เอ้ยมันวิ่งออก
เนี่ยตัวนี้ที่ยิงผมตอนแรก ผมซ่อมเกาะ
ซ้ำผมซ้ำ
ผมโดนในตึกยิงอีกทีหนึ่งอ่ะ
ให้ตึกคุณภาพ
มันอยู่ในพุ่มผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนวะไอ้ตัวเนี้ย
มัน พุ่มมีอีกตัวหนึ่งตีเนี้ยมีอีกตัวหนึ่ง
ใช่ใช่
เอาสแกนก็ได้ครับผมโดน
สโมกสโมกมันสโมกมันสโมก
โอเค
ยิงอะไรวะ ยิงใครเนี่ย
สโมกไปไหนอ่ะ มันวิ่งออกปะตัวสโมกอ่ะ
โดนใบโดนใบ เนี่ยอยู่ในพุ่มว่ะต้องรอสแกนอย่างเดียวเลย
เอ้สแกนจะมาละ
ที่หลังที่หลังอยู่นี่
เจ็บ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  อยู่นี่ตรงม้าผมเลย
Copy.
ทำไมที่หลังไม่ยิงหลังมันวะ
ตายหนึ่ง
ลองที่หลังนะตรงที่ผมอะ
No secrets under my
น่ะสแกนเจอ เจ็บเจ็บเจ็บ
ตายตายน็อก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 แล้วน็อก
Enemy right there.
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวที่นี่เหลือตัวเดียว
แล้วน็อกแล้ว
เนี่ยตรงติ๊กเหลือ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 ง แต่ว่าตีเดียวกัน
ข้างนอกข้างนอกหรือว่าอะไรตา
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
โอเคโอเคค่อยค่อยค่อย
อยู่หลังอยู่หลังน้ำเงินออกไม่ได้ออกไม่ได้โดนล็อกอยู่
วันนี้ผมขอกอดตัวนี้ก่อนได้ปะตัวนี้
ได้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 
ก่อนเนี่ย
ก็แตกก็แตกก็แตก
ล็อกซ้ายอยู่ผมล็อกซ้ายอยู่ผมล็อกซ้ายอยู่
สมองสมอง
ผมดูอยู่วิ่งขึ้นไม่ขึ้นตายตาย
หมดหมด
สวยครับ
เหลือตี้จีนอ่ะตี้จีนอ่ะ
เหลือตี้จีนเหลือตี้จีนตี้จีนผมซ้ำไปได้หนึ่งผมซ้ำไปได้หนึ่งเดี๋ยวรอสแกนดุกดิกแล้วเล่นต่อ
ที่ยิงน็อก โอเค ต่อสามอยู่ใกล้เลยไว้ล่ออยู่ห้องนี้
Hostiles detected. Tango located.
ครับเฮ้ยซ้ายก็มีซ้ายก็มี
Flush out.
เออซ้ายมี
ซ้ายบันไดซ้ายบันได
ผมลงไปอยู่นะแป๊บนึงนะ
ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละที่สแกนติด ตัวนั้นแหละก่อสามหมวกสาม
นี่แป๊บนึงนะ
ไม่เห็น ขวาปะ ขวาปะ
ประมาณเนี้ยตาส แกนจะมาแล้ว
Let's go here.
เฮ้ยใกล้เลย ตัวนี้ตายเลยอันนี้น่า
โอเค
ตายเลย
จะไวรอนปะ
ตัวอันนั้นป่ะไวรัลป่ะ
เอาไวรอนเอาไวรอนอ๋อเกาะอ๋อเกาะฟ้าใช่ปะ
โอเค เสียงใครวิ่งเหล็ก มีคนวิ่งเหล็ก
เวกเหล็กไหน
ขวา
สแกนนะ
เนี่ย
Wait for my
ตายเลย
ตัวนี้ผมได้ยิงไอ้เหี้ยโซโล่ตัว
ไอ้เหี้
ว้
เดิม
ย
า
ไอ้มันเอาผมไปรอบหนึ่ง
ตัวนี้ผมได้ยิงนานแล้วตัวนี้ ได้ยินนานนานมากแล้วอะ
แน่
น่าใช่
อุณหภูมิตัวนั้น M7 600,000 ที่อุณหภูมิปะจบ
โอเค
โหยาเขาหมดเกลี้ยงอ่ะ
อยู่ในศพนุ่นใช่ไหมศพผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ครับศพแฮกครอ
โอเค โอ้เอาลูกซองมาด้วยว่ะ
ดีนะมีจีนกดให้อ่ะไม่งั้นเราไม่ได้รีหรอก
อืม
มันโดนก่อนแต่เรามาเจอมันหรือเปล่า
ตามคิดดูซ่อมแดงไม่ให้กูซื้อมาใหม่ล้านหนึ่งอ่ะหมดแล้วอะแล้วก็กอดแดงเหลือ50อ่ะ
<laughs>
<laughs>
มันซ่อมหนึ่งต่อหนึ่งเลยปะถ้าแดงกับแดง
ใช่เฮ้ยแต่ว่าแบทเทิลคอร์ส2 ล้านนะได้มา1.9 ล้านแปลกๆ
อะตอนนี้ยังเท่าทุนอยู่ ต้องหาของเพิ่มอะ
เราเจอแค่2ตีนะ แล้วก็เศษหนึ่งโทษทีรอบนี้ไม่เผื่อใจ
เดินด้วยกัน ไปห้องกระจกกันไหมทีโอปะ
โดนแฮ็กอีกแล้วอ่ะ
เพราะว่าตอน
เฮ้ย
นั่งเอาขับกันไปไล่ยิงหัวเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
กล่องเนี้ยกล่องเนี้ยกล่องเนี้ย
อ๋อ
ไอ้เฮียไม่ได้แฮกไอ้ซัด
นี่ขึ้นชั้นสองซัดได้เลยดิ
เออใช่ถ้าเรายิงน็อกตัวหนึ่งใช่ไหมเราก็เล่นตรงนี้ได้
แฮกเรือนครับ
มันมีของเล่นแล้วเนี่ย
อย่างเสี่ยง
แต่วิ่งชิดยากอะ พูดถึงอะ
พี่ report ไปยังอ่ะ
report ไปแล้วผม report
ทำไมที่นั้นเจอบ่อยอย่างวะ
ไม่รู้อ่ะของคลาสสิกแล้วนะ
ห้องสับห้องเหรอ
ไอ้ตีมาเจอบ่อยนะ
อะไรนะ
<laughs> หนู เจอหนู
ตัวเดิมด้วยไอ้เหี้ยเกือบโดนแล้วเด็
เอ้ยมันออกกระเป๋าไปสองแล้วอ่ะ
กระเป๋าสอง
มีแล้วกลับ
ก็สามตีอะนับไป เผื่อไอตีนั้นมาเล่นแค่สองคนหรือไม่ก็ไอ้บ๊อบลีมันฟิลมาตึกนี้ฟาร์มแล้วอะ
ผมติดเช็คอีกตึกนะผมเช็คตึกหนึ่ง
เฮ้ยผมว่า Facility มีกลิ่นยังครับ
โอ้โหเฮีย
เงียบเก็บเลย
โอ้ไม่เจอเลยอะ
ยังเก็บของฟ้าอยู่เลยต้องออกไปฟาร์มข้างนอกแล้วมั้งเนี่ย
ไปกลับสะพานแล้วไปฝั่งนู้นปะ
ได้ครับได้
แลม อุ้ยดีเลยของ quest
อ๋อยังไม่ครบใช่ไหมเนี่ย
ใช่
Havoc rocket detected.
ดูดีๆนะบอทไหนมี red dot อะ แพงนะ red dot เดี๋ยวนี้
Upload initiated.
ของดี
Warning, multiple Havoc bogeys detected. Hold your position.
ผมว่า คือไฟที่เรายิงอะคือไฟแรกด้วยอะมันไม่น่ายิงใครมาก่อนอะ เดี๋ยวเขาดูผมว่ามีคนสับ
เศษเยอะป่ะ
ตอนเรา5 นาทีเท่าทุนรอบนี้
ของดี
กอแดงเหลือ50
ถังน้ำมัน
Where are they hiding?
Bravo's Minerva has given us control of Havoc's orbital satellite.
โอ้ยมีอันใหญ่มีอัน ใหญ่ โอ้โห
โอ้ใหญ่จัด
Havoc's Skynet is in our control.
อัน
ใหญ่เกินอันนี้
รั่วใหญ่รั่ว
Launch site evac is now available. Got front row seats for the launch.
เดี๋ยวของเนี้ยของจริง
คีย์การ์ดเนี่ยตัวเนี้ย โอ้โห
The eggs in the basket.
ก็ยอมรับตรงๆว่าเกือบขาดทุนนะดีนะครับมีตี้ที่แบบว่าลงของแพงในห้องนี้นะแล้วก็เนี่ยผมต้องไปฟาร์มซ่อมต่อใน map Space City แล้วก็มาทำ quest จรวดออกนะครับก็ออกมาก็2ล้านกว่านะครับซึ่ง Battle Cost นะ Battle Cost เนี่ยมันคือค่าใช้จ่ายที่เราเล่นใน map นั้นนะครับก็2ล้านเช่นกัน ก็นั่นแหละครับเท่าทุนก็ถ้าใครที่แบบอยากเล่นแบบมั่นใจนะครับตัวถึกนะครับกล้าเล่นทุก fight เนี่ยก็ลองเอาไปเล่นดูนะแต่ไม่ได้การันตีว่าจะรวยนะครับคือมันสู้คนได้นะครับโอกาสชนะ fight เยอะนะแต่ก็นั่นแหละครับมันก็อาจจะไม่ได้รวยอะไรขนาดนั้นคลิปหน้าอยากเห็นผมไปเจ๊งกับอะไรต่อก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าอยู่ในช่วงแบบลองอะไรใหม่ๆนะครับหาแนวเล่นอะไรใหม่ๆมากแปลกๆไปนะครับแล้วเรามาเจ๊งกันคลิปหน้านะครับผม